หลังจากเบรกทีมชาติมาด้วยจะ เป็นอย่างไรบ้างครับกลางคู่นี้ เก็บแล้วบรรจงย้อยมาหาวิลเลนโมต้าบอลลงพื้นมาฝั่งของโอ้โหกลายว่าโอนโกลไหมล่ะครับ ว่าเข้าประตูแล้วไม่มีธงด้วย อาจจะยิงโดยตรงของ เดวิสันลูกนี้โอ้โหทำได้หนึ่งหนึ่งตีเสมอได้ครับโอ้โหเฉียบขาดมาก โอ้ เลือกข้ามฟากครับบอลโคราชทางขวาเกคูล่าไม่มีใครประกบด้วย เล่นได้ เล่นได้แล้วตัวในตัวไหนมาแล้วเปลี่ยนทางแล้วแซงได้ครับของทางโคราชเอาละครับโอ้โห สองหนึ่งที่โคราชแซงมาทางที่พีดล ให้วิโรจน์ชิตตั้ง ทางวิเลนโมต้าก็กระชอกต้องซ้ำแล้วครับซ้ำได้ของทางฟิลิเป้อโมริมการท่าเรือหาก็ดูว่าตอนนี้ฟิลิเป้อโมริมให้ให้เควินเควินมาได้มาแล้วแทงมาแล้วมันย้อนหลังมีมีตัวโล่งๆของอาร์เซนอลวีการท่าเรือขึ้นนำอีกครั้งแล้วครับโอ้โห แล้วก็จบเกมเป็นว่าการท่าเรือมาเก็บสามแต้มได้แล้วครับ